เอามาต่อในคลิป EP 2 เลยนะท่านผู้ชม เรามาถึงร้านส้มตำที่สุดแสนอร่อยนะฮะ นี่นะฮะ เรามาดูเมนูกันเลยนะฮะ โอ้โห นี่นะฮะ ปิ้งไก่นะฮะ มันจะหล่นนะฮะ ถือว่าดีๆ เมนูนะฮะ โอ้โห ส้มตำนะฮะ 30 บาท ราคาไม่แพงเลยนะฮะ ตำซั่ว 40 ตำป่า 50 นะฮะ ราคาตามนี้ได้เลย นะฮะ วันนี้มีตำกุ้งสดขายนะจ๊ะ นะฮะ แม่ค้าแจ้งมาแล้วนะฮะ ไข่ก็มี นะฮะ ขนมก็มี ขนมจีนก็มี นะฮะ ดูนะฮะ แม่ค้าหูไม่ค่อยดีนะฮะ <laughs> ต้องดูปากเขียนแจ้งไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะฮะ เมนูมียำหมูลาบหมูก็มี นะฮะ นี่คือบรรยากาศวิถีบ้านๆนะฮะ กรรมวิธีในการตำส้มตำนี่นะฮะ สุดยอดมากๆเลยนะฮะท่านผู้ชม มาดูพื้นที่นะ โอ้โห เราจะมาแวะดูนี่นิดหนึ่งนะฮะ โอ้โห มีหมาน้อย นี่แม่มาออกมาเลยหวัง มาทักทายสวัสดีครับ กับกา เป็ดคุมโลก สวัสดีครับ ขอบคุณครับ เป็ดคุมโลก อันนี้ไม่ใช่เป็ดคุมโลกนะฮะ อันนี้เป็นหมาคุมโลกนะฮะ โอ้โห ขนเยอะมาก มองไม่เห็นตาเลยนะฮะ ไหนมาดูนะว่าเขาเล่นอะไร อ้าว ไก่ หมามันเข้ากับไก่ได้ด้วยนะฮะท่านผู้ชม นี่นะฮะ แอบซ่อนอยู่ตรงนู้น มารีวิวร้านส้มตำนะฮะ มาเจอหมาซะงั้น โอ้โห มีตัวเดียว อันนี้สั่นขนไปแล้ว มองเห็นหรือเปล่าไม่รู้นะฮะ ขนเยอะมากนะฮะ มีหนังสติ๊กด้วยนะฮะท่านผู้ชม นี่คือบรรยากาศโดยรอบนะฮะ ว่าร้านส้มตำของเรา ที่เรามากินเป็นประจำประจำ นะฮะ เป็นยังไงนะฮะ รออีกสักแป๊บหนึ่งนะฮะ ส้มตำของเรา โอ้โห ได้มาแล้วนะฮะ มาดูนะฮะว่า ส้มตำน่ากินแค่ไหนนะฮะ โอ้โห สุดยอดนะฮะ นี่นะฮะ มีพนักงานเสิร์ฟนะฮะ
ได้แก่น้องตีบน้อย
น้องกิมน้อยของเรานะฮะไม่ได้สนใจใยดีนะฮะ อยากกินข้าวตักเองนะฮะอยากได้น้อยใยมากตักเอง โอ้โหแม่ค้าของเราก็นี่ ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะฮะ เต็มที่เต็มที่ได้เลย นะฮะแม่ค้าบอกว่า อยากให้ลูกค้าอิ่มๆนะฮะตักได้เลยไม่ว่ากันนะฮะแม่ค้าใจดี มากมากเลยนะฮะ ดูเลยนะฮะท่านผู้ชม เมนูส้มตำนะฮะ รสชาติเนี่ยสุดยอดนะฮะ ลองมาดูอีกว่า อีกเมนู เขาสั่งอะไรไป
พี่บอกว่าข้าวอะไร
นะฮะนี่คือบรรยากาศนะฮะ
โอ้
จะนั่งตรงนี้ก็ได้นั่งตรงนู้นก็โอเค
เฮ้ยว่าพี่เขา
ไม่เอาหรอก
นั่งตัวนี้ก็โอเค
ไม่ได้หรอกกลัวมันอะ
เอาไม่เอาครับไม่เอาข้าวเหนียวแล้วเอาแค่นี้เอาข้าวสวย ข้าวเหนียวเท่านี้แหละ
นี่นะฮะ เดี๋ยวเรารออีกเมนูหนึ่งนะฮะ ว่าเขาสั่งอะไร ลูกค้าก็มาเรื่อยๆนะฮะ ตอนนี้ก็เริ่มสายขึ้นมาแล้วก็จะมีลูกค้านะฮะว่า มาทยอยสั่งเรื่อยๆนะฮะว่า สั่งไม่ว่าละสั่ง
พี่หม่ำสั่งอะไรบ้างส้มไม้ด้วยเหรอ
ไข่ ผลไม้ด้วยตำข้าวโพด
มีซุปหน่อไม้ด้วยนะฮะได้ยินแว่วๆมานะฮะ
ตำข้าวโพดู
มาด หน้าตาของซุปหน่อไม้นะฮะว่าจะเป็นอ้าวนี้ไม่ใช่ซุปหน่อไม้นะฮะซุปหน่อไม้ยังไม่มา ก็ให้ดูน้องตีบน้อยไปพลางๆก่อนนะฮะ
นี่ซุปเห็ดโคน
ซุปเห็ดโคนนะฮะฟังชัดๆนะฮะท่านผู้ชมเห็ดโคนนะฮะไม่ใช่เห็ด โคนเห็ดโคนนะฮะออกเสียงให้ชัดนะครับภาษาไทย ทุกอย่างต้องชัดเจนนะฮะถ้าเสียงไม่ชัดมันความหมายมันจะเพี้ยนนะฮะ ตอนนี้นะฮะ
อ่านผิดชีวิตเปลี่ยนค่ะ
ซุปหน่อไม้มาแล้วนะฮะน้องตีบน้อยเสิร์ฟด้วยนะฮะ วันนี้ให้สวมวิญญาณเสิร์ฟเนาะเอ้ย
เอา
สาวเสิร์ฟตัวน้อยนะฮะ
สวมวิญญาณเสิร์ฟน้อย
อันนี้แม่ค้าเสิร์ฟเองนะฮะ มาดูเมนูกันเลยนะโอ้โหนะฮะ น่ากิน มากๆเลยนะฮะท่านผู้ชม โอ้โหซุปหน่อไม้นะฮะ ต้องบอกท่านผู้ชมเลยนะฮะนี่คือร้านริมทางนะฮะ ซึ่งราคาเราได้แจ้งไปแล้วให้ดูไปแล้วตั้งแต่ EP 1 EP 2นี่แหละ นะฮะริมทางจริงๆนะฮะ ไม่น่าเชื่อว่า จะทำได้น่ากินขนาดนี้นะโอ้โห
กินค่ะหิวแล้วค่ะ เหลืออะไรอีกอ่ะ
ตำข้าวโพด
ตำข้าวโพดก็มีนะฮะ
เอามีสอง
เรารอชม
ก็หนูบอกแล้วหนูอยากกินเออ
เมนูตำข้าวโพดนะฮะ เอา ตีบน้อยทำไมเอะฮะ โอ้โหคนไทยเอะนะฮะ
พอดีเป็นคนอีสานนะจ้าก็เลยเออจ้า ผมเป็นคนไทยจ้า
มีท่านผู้ชมบอกมาว่า ไม่ต้องแจ้งนะฮะดูสันดั้งก็รู้แล้วนะฮะ
อืม
ดูหน้าก็
เปิบนี่คือการเปิบ
นี่นะฮะ ได้น้ำแล้วนะฮะเทกินไผกินมันนะฮะ
ลืมอาจารย์มา
ส่วนข้าพเจ้าเองนะฮะ สงสัยจะได้แดกน้ำแข็งนะฮะท่านผู้ชม พูดมากก็แดกน้ำแข็งไปนะฮะ
เอาวิธีการกินไก่นะครับกินไก่
นี่ไก่สดๆนะฮะ
ลากไปกินในน้ำ
ไก่สดๆนะฮะลูกค้าเริ่มมาแล้วนะฮะ มีทุกเพศทุกวัยนะฮะ กำลังมาแล้วนะฮะ เรารอดูเมนู ตำข้าวโพดนะฮะว่า จะน่ากินมากน้อยเพียงใดนะฮะ ต้องขอบอกเลยนะฮะว่า ทุกเมนูที่นี่นะฮะอาจจะเป็นร้านริมทาง นะฮะแต่ว่า รสชาติไม่ริมทางนะฮะรสชาตินี้สุดยอดนะฮะ
กินค่ะ
อย่างกับภัตตาคาร
อยู่ใน อยู่ในวัง
นะฮะ
ภัตตาคาร
อะไรนะคะเราจะเริ่มกันแล้วนะคะ
มันออกอะไรนะเมื่อกี้เนี่ย
อันนี้คืออะไรนะ
ภัตตาคารนะฮะโอ้มาดูนะฮะมาดูคำแรก
เห็นไหมคะน่ากินมาก
นี่นะฮะน้องตีบน้อยของเราจะกินให้ดู นะโอ้ หน้าลาวสาวเข้าแล้วนะฮะ ดูอีกรอบก็ยังน่าอร่อยนะฮะ คุณผู้ชมดูนะฮะดูสีสันนะฮะ อันนี้คือช่วงรอ ตำข้าวโพดอยู่นะฮะดูเมนูตำข้าวโพดนะฮะท่านผู้ชม
อันนี้คือ
ใกล้เสร็จแล้วนะฮะเมนูตำข้าวโพด
อะไรคะ
อีกไม่นานเกินรอ ดูนะฮะว่า ตำข้าวโพด จะน่ากิน
ซุปหน่อไม้
แค่ไหนนะ
อันนี้คือซุปหน่อไม้นะคะ
อืม
ซุปหน่อไม้นะ
ไม้ปกๆจ้ะ
อืมอะไรรู้การอ้าปาก ต้องกี่องศา
อย่าอ้าแหงนะระวังเห็นแขแม่นะฮะ
โอ้
โอ้โห
เข้าไม่หมด
ระวังเห็นแขแม่นะฮะ แขแม่นะฮะ ใครไม่ทราบแขแม่นะฮะคอมเมนต์กันด้านล่างนะฮะเดี๋ยวคอมเมนต์ตอบนะฮะ เดี๋ยวให้น้องตีบน้อย ตอบนะฮะว่าแขแม่คืออะไรนะฮะ มาแล้วนะฮะท่านผู้ชม นี่ก็คือ เมนู สุดแสนอร่อยของเรานะฮะ ตำข้าวโพดนั่นเองโอ้โห
อุ้ยวันนี้อร่อยทุกอย่างเลยอ่ะ
อร่อยทุกอย่างเลย นะฮะ ให้น้องตีบน้อยกินให้ดูหน่อยสินะฮะ
ข้าวโพดข้าวโพด
ข้าวโพดสุดยอดมากเลย นะฮะ
อ่ะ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 
เห็นมือแป๊บเดียวยังมือยังด้านเลยนะฮะเมื่อกี้นะฮะแบบดูนะฮะ สภาพหน้าเข้ากับ ส้มตำมากเลยนะฮะ เหลืออีกเมนูไหมนี่
อันนี้มีสองอัน
เหลืออีก
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
หมดแล้ว
หมดแล้วนะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอพอเพียงแค่นี้นะฮะขออนุญาต กินก่อนเอา ลงนะฮะลงพูดอีสานนะฮะต้องขออภัยด้วยนะฮะ แค่แรดมานิดนึงนะฮะต้องขออภัยด้วย
มันเป็นพรสวรรค์
นะฮะเพิ่งฝึกนะฮะกำลังฝึกกับตีบน้อยอยู่นะฮะ อาจจะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาพูดให้ฟังนะฮะพูดอีสานตอนนี้กำลังฝึกฝนอยู่นะฮะ ก็จะมีแค่แรดออกมานิดนึงนะฮะต้องขออภัยด้วยนะฮะ ตอนนี้กำลังฝึกภาษาอีสานนะฮะเดี๋ยวคลิปหน้าจะพูดภาษาอีสานให้ฟังนะฮะคนไหน อยากฟังภาษาอีสานจากหนุ่มน้อยหน้าใสเอกชัยมุนเขื่องในน้องแท้ๆนอกไส้เอกพลมนตการ คนนี้นะฮะก็ติดตามคลิปต่อไปได้เลยนะฮะ
เอกพลมนตการ
สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับน้องตีบน้อยสวัสดีหน่อยบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย